ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี สี่ร้อยเก้าสิบหก ตอน พระรุ่นเดียวที่หลวงปู่สวงคลุกมวลสาร ในปัจจุบันจะเห็นได้ว่า มีผู้ที่ศรัทธาหลวงปู่สวงเพิ่มขึ้นมากมาย จึงส่งผลให้เหรียญของหลวงปู่สวงเป็นที่นิยมของบรรดาผู้ที่มีความสนใจ หรือว่าชอบสะสมพระเครื่อง แต่ถึงอย่างไรก็ตามทุกท่านก็ควรจะใช้วิจารณญาณในการเลือกเช่าบูชากันนะครับ แต่หลวงปู่สวงเอง ท่านไม่นิยมสร้างเหรียญใดๆเลย มีแต่บรรดาลูกศิษย์ของหลวงปู่สวงที่เป็นคนสร้าง แล้วนำมาให้หลวงปู่สวงอธิษฐานจิตให้ หลวงปู่สวงก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนัก เพราะว่าท่านไม่เรื่องมาก ท่านแค่จับจับ บางครั้งก็มีกำหนดจิตแต่ก็ไม่นานนัก แต่ด้วยบารมีของหลวงปู่สวงแค่ท่านสัมผัส พุทธคุณก็นับว่ามากโขแล้ว เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องบรรยาย ทางช่อง ได้นำประสบการณ์ของท่านผู้หนึ่งที่มีบุญได้กราบหลวงปู่สวง เขาได้เล่าว่า ผมเคยมีโอกาสได้เดินทางไปกราบหลวงปู่สวงด้วยตัวเองหลายครั้งมากครับ ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม ครั้งแรกที่ผมตัดสินใจเดินทางเพื่อจะไปกราบหลวงปู่สวงนั้น ก็เพราะได้ยินคำร่ำลือว่า มีพระแถวอีสานใต้อยู่รูปหนึ่ง ที่ปฏิบัติตัวแปลกประหลาดพิสดาร แต่คนอีสานกลับนับถือท่าน เปรียบท่านเหมือนกับเทวดา นี่เองที่ทำให้ผมอยากจะเจอ แต่ที่แน่ๆก็คือ ผมอยากจะไปพิสูจน์ความจริงว่าเป็นอย่างที่เขาร่ำลือกันจริงหรือเปล่า พอไปถึงในครั้งแรกที่ผมเห็น ผมก็สงสัยนะว่าเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอ มีคนนั่งอยู่รอบๆกระท่อมเต็มไปหมด แต่บรรยากาศกลับเงียบ มีบ้างก็เป็นแต่เพียงเสียงกระซิบกระซาบเบาๆเมื่อผมมองเข้าไปในกระท่อม ก็เห็นพระภิกษุแก่ๆผอมๆกึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่รูปหนึ่ง ข้างๆมีผู้ชายวัยกลางคน กำลังนวดให้กับพระรูปนั้นอยู่ ผมแปลกใจมากว่าที่ผมเห็นนั้นน่ะ ท่านก็ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วทำไมคนถึงยังนั่งเฝ้ากันไม่ยอมไปไหน ผมคิดในใจในตอนนั้นเลยว่า คนพวกนี้ลุ่มหลงจนบ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย ท่านเชื่อไหมครับว่า เหมือนหลวงปู่จะรู้ความคิดของผม ท่านหันหน้ามองขวับมาทางผม จนผมตกใจ ผมเชื่อแน่ว่าเป็นท่านก็ต้องตกใจ เพราะว่าเราแค่คิดในใจ แต่หลวงปู่เหมือนจะรับรู้ แล้วก็จ้องมองมาหาที่ผม เหมือนทำนองว่า แล้วมึงมาทำไม นั่นเองที่เป็นจุดเริ่มต้น ที่ผมเริ่มบอกกับตัวเองว่า พระภิกษุรูปนี้ไม่ธรรมดา นับจากนั้นเป็นต้นมา ผมก็มากราบหลวงปู่สวงอยู่เสมอ วันหนึ่ง ผมได้เจอกับลูกศิษย์ที่ศรัทธาหลวงปู่สวงคนหนึ่ง เขาเล่าว่า เขาได้โชคลาภจากหลวงปู่สวง เขาถูกหวยได้เงินเป็นล้าน จากเงินที่ได้มาจากที่หลวงปู่ให้ เขาจึงนำไปจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมา เป็นรูปแบบพิมพ์พระกรุวัชนะพิมพ์ซุ้มเถาวัลย์ เป็นแม่พิมพ์ ในวันนั้นเขายังเอาออกมาให้ผมดูเลย เขาเล่าต่อว่า วัตถุมงคลนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แล้วก็จัดสร้างเท่ากับอายุของผู้สร้างคือห้าสิบสี่องค์ มีหน้าหลวงปู่พร้อมชื่อหลวงปู่ ด้านหลังมียันว่าว และตอกหมายเลขตามจำนวน โดยได้นำเอามวลสารดีเป็นจำนวนมากมาผสมกัน เอาพระกรุวัชนะของแท้ๆมาร่วมสร้างสิบองค์ ซึ่งเป็นพิมพ์เดียวกันกับซุ้มเถาวัลย์ และดินที่ได้มาจากหลวงปู่สวง และที่สำคัญที่สุด คือมีปัสสาวะของหลวงปู่สวง และข้าวที่หลวงปู่ท่านฉันเหลือ สุดท้ายก็ผงปูน แล้วก็นำมาให้หลวงปู่ปลุกเสก ในการจัดสร้างนั้น ลูกศิษย์หลวงปู่ท่านนี้นับถือแล้วก็ศรัทธาหลวงปู่มานานแล้ว แล้วก็มีสิ่งของที่หลวงปู่ให้เอาไว้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผ้ายันดิบ ที่หลวงปู่ได้จารกับมือ ดินของท่าน ฉี่ท่าน ของที่เขามีทั้งหมด เขาได้นำมาทำเป็นพระหมดแล้ว ยกเว้นเส้นเกศาของหลวงปู่ที่เขามีจำนวนน้อย ก็เลยไม่ได้เอามาทำพระ ลูกศิษย์ท่านนี้ยังเล่าเรื่องอัศจรรย์ ที่เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนเลย ที่มันได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับเขานั่นก็คือ ดินที่เขาได้มาจากหลวงปู่ เมื่อมาถึงบ้าน เขาก็ได้นำมาใส่พาน และเอาไปวางไว้ที่โต๊ะบูชา อยู่มาไม่นาน ดินของหลวงปู่ ก็กลายเป็นสีขาวนวล เหมือนพระธาตุได้อย่างน่าพิศวง และในวันที่ไปขอให้หลวงปู่สวงช่วยปลุกเสกวัตถุมงคลให้นั้น คณะจัดสร้างวัตถุมงคลทั้งหมด ก็พร้อมกันเดินทางไปถึงกระท่อมปลายนา เพื่อที่จะให้หลวงปู่ปลุกเสกผงปูนและผงมวลสารต่างๆเพื่อที่จะกดพิมพ์ขึ้นเป็นปฐมฤกษ์ แต่ก็ได้มีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นอีก เมื่อหลวงปู่ได้ถามลูกศิษย์คนที่จัดสร้างวัตถุมงคลว่า ทำพระอะไร ผู้จัดสร้างก็เลยนำรูปให้ดู เป็นรูปของพระกรุวัชนะเนื้อดินดำ เมื่อหลวงปู่เห็นรูปภาพนั้นแล้ว ท่านถามกลับมาว่า ทำไมองค์พระถึงได้มีสีแดง ลูกศิษย์ก็พากันงงอยู่พักใหญ่ ก็จะไม่ให้งงได้ยังไง ก็ภาพที่ให้หลวงปู่ดูนั้นเป็นพระสีดำชัดๆเลยนึกขึ้นมาได้ว่า หรือว่าหลวงปู่อยากให้สร้างสีแดงหรือเปล่า เขาจึงนำสีผสมอาหารสีแดงมาร่วมผสมด้วย แล้วนำไปให้หลวงปู่ปลุกเสก พอของครบ หลวงปู่ก็ได้เอามือลงไปคนผงมวลสารเหล่านั้น หลวงปู่คนไป แล้วก็บีบกำเล่น สักพักหนึ่งท่านก็หัวเราะและบอกว่า ไม่ต้องกลัว ยังไงก็อยู่ในมือ ไม่ปลิวหายไปไหนหรอก ก็เหมือนกับว่าไม่ต้องกลัว ยังไงก็อยู่กับท่านปลอดภัยแน่นอน หลวงปู่นั่งคนมวลสารอยู่พักใหญ่ จากนั้นท่านก็ลุกขึ้น แล้วก็เดินออกไปเฉยๆ ท่านเดินไปหยิบว่าวมาเล่น ท่านเล่นอยู่นานร่วมสองสามชั่วโมงโดยที่ท่านไม่สนใจมวลสารที่ท่านปลุกเสกอยู่ก่อนหน้านี้เลย แต่แล้วอยู่ๆว่าวที่หลวงปู่เล่นอยู่นั้น ก็ดันตกลงมาตรงถุงมวลสาร ลูกศิษย์คนนั้นก็เลยได้นำว่าวมาเก็บเอาไว้กับตัว พอว่าวตก หลวงปู่สวงก็เดินมาหยิบถุงมวลสาร แล้วโยนให้ลูกศิษย์ จากนั้นหลวงปู่ก็เดินเข้าไปในกระท่อม นอนเงียบกริบ ไม่สนใจใครอีกเลย ทุกคนแยกย้ายกันกลับ และนำมวลสารกลับไปด้วย เพื่อนำไปทำพระเครื่องต่อ และที่น่าแปลกก็คือ มวลสารทั้งหมดที่ได้นำมาให้หลวงปู่ปลุกเสก พอนำไปสร้างพระ ก็ได้พอดีกับอายุ คือได้ห้าสิบสี่องค์เป๊ะๆเมื่อจัดทำพระเครื่องเสร็จ ก็นำมาตอกตรายางชื่อหลวงปู่ลายมือหลวงปู่ยันรูปเบ้า และหมายเลขตามจำนวน แล้วจากนั้น เขาก็นำพระที่จัดสร้างขึ้น ไปแจกพรรคพวกกันเป็นจำนวนมาก ตัวคนจัดสร้างเองก็เก็บเอาไว้จำนวนหนึ่ง ตามจำนวนที่หลวงปู่ได้หยิบมาให้เขาหนึ่งกำมือ และส่วนที่เหลือ ก็แจกพรรคพวกและศิษย์ที่มาหาหลวงปู่สวงหมด จากนั้น ก็ได้ยินมาว่า ลูกศิษย์ที่จัดสร้างพระเครื่องนี้ถูกหวยบ่อยมาก ส่วนใหญ่แล้วได้มาจากหมายเลขของพระเครื่องที่เขาสร้าง และก็เป็นพระที่หลวงปู่หยิบมาให้กับมือ ถือว่าเป็นพระเครื่อง ที่ลูกศิษย์สร้างถวายของจริง ต่อมาก็ยังมีอีกหลายท่าน ที่สร้างและมาถวายให้หลวงปู่ปลุกเสก แต่ส่วนใหญ่แล้วจะสร้างจำนวนมาก แต่สำหรับพระชุดนี้ ได้สร้างเพื่อที่จะเก็บเป็นวัตถุมงคลประจำตัว เลยไม่มีการสร้างมากมาย สร้างเพียงเพื่อไว้บูชาจริงๆสุดท้ายนี้ สิ่งที่ผมเล่ามาน่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร เพราะว่าผมเล่าในสิ่งที่ผมได้รู้ได้เห็น ได้สัมผัสมากับตัว และได้เล่าให้ลูกศิษย์ของหลวงปู่ทุกคนฟัง ถึงบารมีของหลวงปู่สวง ที่บางท่าน อาจจะไม่ทันได้เจอกับหลวงปู่สวง แต่สำหรับผมแล้ว หลวงปู่สวง คือที่สุดของผมแล้วครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ